นอนเว้นพี่น้องนอนเว้น โอ้แดดร้อนๆพักผ่อนครับ พักผ่อน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมา <coughs> เบิ่งวิธีการปลูกแตง อ่าหลุมเดิมนะครับซ้ำหลุมเดิม นะครับ อ่าสวัสดีแฟนเพจ Facebook บ้านนาป่าไร่ทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสวนแตงเงินล้าน นะครับ วันนี้จะพา มาชม วิธีการปลูกแตงกวานะครับปลูกแตงกวาแบบซ้ำหลุมเดิมนะครับบ่ต้องรื้อแปลงนะครับ บ่ต้องรื้อแปลงนะครับ ปลูกซ้ำหลุมเดิมทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมมาแนะนำ พี่น้องนะครับ พามาชมสวนแตงครับ เอ่อผมใส่วิธีการแบบ ลื้อ ลื้อตัวเครือเก่ามันออกนะครับ สางเครือเก่าออก นะลื้อเครือเก่าออกเห็ดมันสะอาด สะอาดนะครับ จากนั้นผมก็ นะ ใส่ตัวปูนขาวนะครับผสมน้ำ ปล่อยตามสายน้ำหยด นะครับ เพื่อปรับสภาพดินให้ดินเป็นกลางก่อนนะครับ ปรับสภาพดินให้ดินเป็นกลางก่อน นะครับสักสองสามมื้อ แล้ว เอา เมทาแลปซิล สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับอัตราการผสมมันมีบอกอยู่ในถุงมันอยู่แล้วนะครับ ก็ปล่อยน้ำสายยางอีก ตัวนี้นะครับป้องกันโรค เชื้อรานะครับรากเน่านะครับ แต่ว่า อยากให้ดีนะครับ อยากให้ดี ก็รื้อพยางขึ้น นะครับแล้วก็ หว่าน ปุ๋ยขี้ไก่ นะครับผสมกับปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า นะครับคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็หว่าน หลุมนะครับจากนั้นก็ เนี่ยแนะนำ นะครับ ใส่ใส่เสียมนะครับ สับสับลงไปนะครับพรวนดินนะครับพรวนดิน ให้ดินมัน ให้ดินมัน แบบร่วนซุยนะครับทุกหลุม ให้ดินมันร่วนซุยทุกหลุมครับเพราะว่าดินมัน อ่าเฮาบ่ได้ปลูกโดนมันแข็งโตนะครับ จากนั้นนะครับเวลาเฮาสิหยอดเมล็ดนะครับเฮาก็ใส่ไอ้ตัว ไอ้สารกำจัดแมลงนะครับ เบนฟูราคาร์บนะครับชื่อสามัญของมันก็คือเบนฟูราคาร์บนะครับ โรยน้ำหลุมไปก่อนนะครับพอโรยน้ำหลุมแล้วเฮาก็วางเมล็ดพันธุ์ลงนะครับสองเม็ด วางเมล็ดพันธุ์ลงจากสองเม็ด แล้วก็ใส่แกบกลบอีกทีหนึ่งนะครับ กลบน้ำหลุม เพื่อ อ่าป้องกันความชื้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ช่วงช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับฝนตกลงมากะ โคลนมันก็สิบ่ฉ่ำนะครับมันก็จะกระทบแกบก่อนอ่าตัวแกบก็จะเป็นตัวเก็บความชื้นไปนะครับ เฮ็ดให้ แตงเฮามัน อ่าเติบโต แบบบ่บ่ตายนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมก็ ใส่สูตรแบบ กล้าเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะกล้าเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอามาใส่หลุมนะครับปรากฏว่า ดินที่มันถูกน้ำนะครับในช่วงฤดูฝนครับมันเป็นดินทรายนะครับมันก็เฮ็ดให้รากบ่เดินนะครับพอรากบ่เดินต้นกล้าก็บ่โตนะครับพอต้นกล้าบ่โตนะครับตัวได้โตมากก็ยอดบ่พุ่งนะครับ มันก็ ตายไวนะครับเพราะช่วงฤดูฝนเนี่ยเจอปัญหาหลายหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นอ่า ราน้ำค้าง นะครับบ่ว่าจะเป็น อ่าโรค ไวรัสนะครับใบเหลืองนะครับ ใบทะลุนะครับใบเป็นจุด นะครับ หลายอย่างนะครับต้องมาแก้ปัญหากันนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับคนที่ปลูกแตงนะครับ ใหม่ๆเนี่ยผมอยากให้ใส่ ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะ ให้หลายที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่ มันจะ ซอยบำรุงรักษาดินนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมี ตรงๆเลยนะครับดินมันก็จะ จับโตกันนะครับเป็นเป็นก้อนเป็น ชั้นดินที่มันแข็งนะครับเฮ็ดให้รากบ่เดินนะครับเพราะรากบ่เดินมันก็ หาอาหารบ่ได้นะครับต้นไม้ก็ อ่าบ่ได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับ มันก็จะตายได้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้อง นะครับ อ่าขอบคุณสำหรับ คนที่กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนำแน่นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะครับบอกเล่า ประสบการณ์ในการปลูกแตงให้พี่ให้น้อง รับชมกันนะครับ สองแปลงครับปลูกสองแปลง นะครับ แปลงหนึ่ง กับแปลงสองนะครับ อ่าอยู่ที่แปลงละสามงานนะครับ สองแปลงนี่ก็ ไร่ครึ่งนะครับ ไร่ครึ่ง นะครับ ทั้งหมดมีสี่แปลงครับทั้งหมดมีสี่แปลง แปลง หนึ่งกับแปลงสองกับไร่ครึ่งแปลงสามกับแปลงสี่กับไร่ครึ่ง นะครับ รวมแล้วก็เป็นสามไร่พอดีครับพี่น้อง รอบนี้ก็ ปลูกแตงบ่พอขายตลาดนะครับบ่พอส่งตลาด นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ